สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าดร.เสรีฟาดไอซ์รักชนก จะล้มเจ้าได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่คุณ จาบจ้วง เนื้อหาใจความนะครับรองศาสตราจารย์เสรีวงษ์มณฑาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ อาจารย์เสรีบอกว่า ปากดีไม่สำนึก สร้างวาทกรรมว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิด แต่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยผิดทั้งที่ไม่เคยแก้ข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้น อ้างว่าไม่ควรจะติดคุกเพราะการแสดงความคิดเห็นทั้งที่สิ่งที่โพสต์เนี่ยมันไม่ใช่การแสดงความคิดเห็น แต่มันเป็นการหมิ่นประมาท แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังแสดงท่าทีข่มขู่อาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์มันเป็นความผิดอาญาด้านความมั่นคง คุณจะล้มเจ้าได้หรือไม่ได้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่คุณกำลังจาบจ้วงล่วงละเมิดเพื่อสั่นคลอนสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความเท็จ อย่าคิดว่าประชาชน ไม่รู้เจตนาของคุณเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเจตนาคุณคืออะไร ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานจากไทยโพสต์นะครับบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับรักชนกศรีนอกซึ่งเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ได้ถูกศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับพิพากษาจำคุกเป็นเวลานาน6ปีโดยไม่รอลงอาญาในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา112และพรบคอมพิวเตอร์ แต่ศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์จำนวน 500,000 บาท และได้มีการเผยแพร่คลิปตัวเองในประเด็นล้มเจ้าด้วยนะครับ